อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะฮ์ คลิปที่2 อัลบะกอเราะฮ์ บทนำ คลิปที่2 ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ เพื่อที่จะเข้าใจถึงความหมายของซูเราะห์นี้ เราจะต้องมีความรู้ถึงภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ของซูเราะห์นี้เสียก่อน ข้อที่1ที่นครมักกะฮ์ กุรอานโดยทั่วไปแล้วจะเอ่ยถึงพวกกุเรชที่บูชาเทวรูปและไม่มีความรู้เรื่องอิสลาม แต่ที่นครมะดีนะห์ กุรอานจะพูดถึงพวกยิวที่คุ้นเคยกับความเชื่อในเรื่องเอกภาพของอัลเลาะห์ ความเป็นนบี การประทานคัมภีร์ เรื่องโลกหน้า และเรื่องของมลาอิกะห์เป็นอย่างดีแล้ว นอกจากนั้น คนพวกนี้ยังเชื่อในกฎหมายที่อัลเลาะห์ได้ทรงประทานให้แก่นบีมูซา หรือศาสดาโมเสสของพวกเขา และในหลักการหนทางแห่งชีวิตของพวกเขา ก็คือหนทางเดียวกันกับอิสลาม ที่ท่านนบีมูฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านนำมาสั่งสอน จบคลิปที่2ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือตัฟซีรุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดยเมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดยบรรจงบินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ หน้า 35 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ